สวัสดีครับสวัสดีครับผู้รับชมในขณะนี้ครับตอนนี้ก็จะวุ่นวายนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนะครับ มาช็อปกล้วยครับ ซื้อกล้วยให้ช้างนะครับ เนี่ยครับ แตงกวาด้วยนะครับ แตงกวาเลยกล้วยด้วยครับกำลังจะเดินทางไปช่วยช้างชราครับ พังขวัญแก้วนะครับ ครับ แล้วแต่จะให้อะไรก็ได้ครับร่วมด้วยช่วยกัน ขอบคุณมากๆ นี่คือเขาเห็นเรามาซื้อให้ช้างเขาก็ช่วยแถมให้เหมือนกันนะครับนี่ครับ เป็นกล้วยครับซื้อไปทั้งหมดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราแตงกวาด้วยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับให้การติดตามแล้วก็กำลังจะเดินทางออกจากตลาดนะครับไปที่ช้างอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับตอนนี้เดินทางออกจากลานกล้วยแล้วครับกำลังจะไปที่รถนะครับ เนี่ยครับ เราซื้อหมดไปพอสมควรครับเดี๋ยวจะไปติดตามที่ช้างอยู่นะครับทีนี้ ผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาครับถึงที่ช้างชราอยู่แล้วครับ กำลังจะนำอาหารไปลงให้นะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับนี่ครับเป็นสถานที่ที่ปางช้างกันอยู่กันนะครับ ผมก็พยายามจะ หาทางเข้าอยู่นะครับตอนนี้ เอาอาหารไปให้ครับเอาอาหารไปให้ ชื่อเบื้องต้นทราบชื่อว่าพังขวัญแก้วนะครับ ชื่อพังขวัญแก้ว อายุนี่ยังไม่ถามครับเดี๋ยวจริงหน่อยจะสอบถามเจ้าของเขาครับว่าชื่ออะไรนะครับ ไม่รู้ทางเข้าตรงไหนผมเข้าผิดทางหรือเปล่าครับเนี่ย เนี่ยครับเป็น สถานที่ที่กำลังเดินทางมาครับ เข้าอ้อมครับเข้าผิดทางจริงๆด้วยครับ ต้องถอยไปครับต้องถอยไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราแป๊บครับ นี่ครับเป็น ช้างชื่อพังขวัญแก้วครับที่ กำลังยกขึ้นได้สองสามวันนะครับเป็นคุณยายวัย อายุมานานแล้วเนี่ย อายุห้าสิบกว่าปีนะครับชื่อพังขวัญแก้วครับ เจ้าของชื่อสมพรนะครับชื่อสมพรสมพรมาบัง ชื่อสมพรครับเจ้าของชื่อสมพร นี่พังขวัญแก้วครับเราก็ได้นำ หลายๆอย่างมาให้แกนะครับ นี่ครับ เพราะว่ากินอาหารเหลวเนี่ยครับช่วงนี้ฟันไม่มีนะครับกินได้ก็เฮ้ยอุตุมา เนี่ยครับเป็นของขวัญแก้วครับต้องผูกเชือกโยงไว้ครับเพราะว่าถ้าไม่โยงไว้เวลาเขาล้มแล้วเขาลุกไม่ได้ครับก็เลยต้องโยงไว้อย่าเพิ่งให้เขานอนนะครับ นี่ครับเป็นคุณยายวัย ห้าสิบกว่าปีนะครับผมก็ร่วมด้วยอยากสงสารนะครับผมก็วิ่งดิ้นรนมาครับ วันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ตั้งแต่เช้าไปตัดหญ้าตัดอะไรก็รีบไปหาซื้ออาหารนะครับ ก็พยายามช่วยเหลือแกนะครับ ซึ่งแกก็อยู่คนเดียวนะครับ เนี่ยครับเป็นควานเจ้าของแกนะครับ เนี่ยเป็นของชื่อนายสมพรนะ
มันมองเล่น
เออให้กินเลยครับมันแก้วเขากินไหม
มันมองไอ้มองไม่ไหม อย่าจะเจ้าก็เรียกเลี้ยว
เนี่ยกินไหมครับกินเอามันแก้วปอกให้
อะไรเรือ
เนี่ยครับ กินครับกินครับ เรียบร้อยครับกินครับ นี่ก็เป็นหัวอาหารนะครับหัวอาหาร หัวอาหารนะจ้าสิ
หัวหัน
เออ
หัวหันดีจ่าเลยมอง
เป็นหัวอาหารทำให้ด้วยครับเป็น
นี่
ลองดู หัวอาหารกล้วย
เรือจ้า ในจานแน่นอนนี่
มันแก้วเนอะ โอ้ยจ้าบุญมีเตอร์จอันทนมันแก้วกูดูเลยก็
จานแน่นอน เออจานแน่นอนเลย
มาดิ้นให้ตัวไอจ้าบุญให้เลยว่าเอจูตล
ดูจานฮะนี่
นี่นะ
จานแน่นอนเลย
ครับนี่เป็นมันแก้วก็กล้วยครับกล้วย แล้วก็แตงกวา
ไอ้จ้าวะไอ้จ้าเฮ้ยเปลี่ยนเรือเปลี่ยน
นี่บ่
เออจับเรือ
ครับ เออยอยคือเอาเลยโยตุเตะผัก
จ้าแปดเซนเลยเลย
นะครับเป็นของที่เอาลงมาครับเป็น มันแก้ว กล้วย แล้วก็แตงกวานะครับ นี่คือควานของแกนะครับควานของช้าง ก็ได้มามาส่งมาถึงแล้วนะครับมาถึงช้างแล้วตอนนี้ เดี๋ยวให้ควานอีกคนหนึ่งเอากล้วยไปให้กินนะครับ ก็ยายแกอายุมากครับแกอายุมากก็เลยตามอายุของแกนะครับ
เจ้าว่าไงจะจ้าเลย แต่ตั้งกับบุญกี่แต่แต่จ่าที่ตั้งที่
นะครับเป็นช้างตามอายุของแกครับ
แต่จ่าเลยกับบุญ
ตามอายุของแกแกไม่สบาย
มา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 
นะครับ
มา มา
นะครับเป็น
แต่จ้าแต่เจนเราเลย
นะครับเป็นเจ้าของนะครับ เอามันแก้วให้กินก็กินนะครับ กิน
ไอ้กระบวนตะกว้างนี่
อีกกว้างมั้ง
เอออีกระบวนตะกว้างดิไอ้มันอีเวลาแทอยู่ในอะไรเลย
ใส่เจ็บคอครับใส่เจ็บคอ
ตื่นกลัว
เจ็บฟันครับมันจะกลืนยากให้มันกระตุกหน่อยครับ ชื่อพังขวัญแก้วนะครับอายุห้าสิบกว่าปีครับ เจ้าของชื่อนายสมพรนะครับเจ้าของชื่อนายสมพร ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสถานที่แล้วนะครับตอนนี้ก็
ปอปีเตะแล้ว ปอปีเตะแล้ว
นี่ครับเป็นช้างชลาครับ หนึ่งเชือกครับ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาผูกไว้ มีเชือกเต็มตัวนี่คือเขาเอาไปโยงครับไปแล้วครับเดินไปคุณยายเดินไปแล้วครับ ไปหาอาหารครับเห็นเราอาหารให้ไปแล้วครับ เนี่ยครับเห็นอาหารของเราให้เดินไปใส่เลยครับ ก็คุณยายเดินลากขาครับไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เอา มาให้
แล้วเราจ้ะ
กล้วยมาให้สามโล
ยี่ได้ก่อนตัวเนาะ อีกคนเทลอยเด้อ เดี๋ยวอาจารย์ยังดีเทลอยมีอะไรอะไร
อืม เนี่ยครับ
มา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 
เนี่ยครับแกงเอามาให้กินแล้วครับเราได้เอากล้วย
มา
ปาดมาให้กินครับเนี่ยครับ กล้วยสุกนะครับกล้วยสุก เนี่ยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับ เราก็พยายามผมสงสารมากครับผม
เนี่ยเลย
ผมก็ไม่ได้มีฐานะอะไรร่ำรวยครับผมก็ยากเหมือนกันครับ ทุนทรัพย์ที่ผมเอามาใช้ทำเนี่ยไม่ได้เอามาจากไหนครับเป็นทุนทรัพย์ของน้องใบบุญนะครับที่ ได้มีคนขอตะกรุดไปก็ให้ค่าอาหารช้างมานะครับ
ลาวเลยบุ๊เลย
ผมเลยแบ่งส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือช้างที่เจอปัญหา นะครับช้างชราผมก็ได้เอาทุนทรัพย์จากส่วนนั้นนะครับมาทำ
ในเวลาจ้าเพื่อติเพื่อติ
แล้วก็ได้
เวลาจ้าเวลาลุ่ม
เอามาช่วยช้างครับเพราะว่าผมก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีทุนทรัพย์จาก เอฟ ซี บางท่านนะครับที่ท่านมีจิตใจเมตตา อยากให้ช้างได้กินนะครับช้างชรากินผมเลยรวบรวมมาทำนะครับ ผมไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะครับเป็นแค่ควานช้างธรรมดา อยากช่วยเพื่อนช้างด้วยกันนะครับ เห็นช้างเขาไม่สบายผมก็อยากช่วยนะครับอยากช่วย ไม่ได้มีเจตนาอะไรมากมายนะครับผมไม่ได้เป็นมูลนิธินะครับเป็นแค่ช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับที่อยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือควานช้างด้วยกัน ให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ครับ เนี่ยครับคุณยายกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับ กินเอากินเอาเลยครับถ้ากินนี่ก็จะมีแรงนะครับ ผมก็พยายามอยากจะมาช่วยเหลือเดี๋ยวจะเอามาให้อีกนะครับเพราะว่าให้แต่แกกินได้ผมก็จะไปหามาให้อีกนะครับเพราะว่าอยากให้แกได้กินนะครับ ขอร่วมด้วยช่วยกันครับ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราครับ อันนี้เป็นทุนทรัพย์ส่วนตัวนะครับไม่ใช่ทุนทรัพย์มาจากไหนครับเป็นทุนทรัพย์ที่มาจากตะกรุดน้องใบบุญนะครับ
เออตอนเลยเราจ้าจิเราดูเลย
นี่ครับ ก็ได้มีควานนำให้กินครับ
บุเฮ้ยบุเลยบุมาบุ
นะครับเท
อ่ะบุสกองแค่ได้ช่วงแล้ววะคุยเนี่ย
อีกครับ ทั้งแตงกวาทั้ง <laughs> นี่ครับ
อ่าบุอะไรนะเว้ย ครับแกวะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
บ้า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  สุดท้ายเทไปบุไปบ้า
นี่ครับเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน
เออค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนะครับที่ให้การรับชมในขณะนี้นะครับ
เลย เอา รับเราจานเลย
ผมกำลังจะถ่ายคลิปให้ชมตอนนี้ผมก็จะมีการส่งมอบอาอาหารของควานด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ
เออนะ เดี๋ยวมาใครใจให้จวนเร็ว เนาะอาจารย์จบยังให้จูเราไปจ้า
ครับนี่ครับ
จูเบาเลย
กินนะครับกล้วยเรื่องครับ
จบลัง มันจะบุญกับนาย
นี่ครับเป็นการกินอย่างอร่อยอร่อย
เออจ่าบุญเฮ้ยไก่เคียมาเท่าเคียใส่มันมะนาวอ่ะไปเลยไปเลยลูก เหมือนรถใจเลย
เนี่ยครับเป็นกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็
เอารุ่นแนววันนี้เนาะ
แตงกวา
เอาใจเนาะแต่กะ
อันนี้ส่วนอันนี้เป็นถังสมุนไพรครับที่ต้ม
บัตรมอนะ
เป็นสมุนไพรเอาไว้ประคบนะครับ ประคบร้อน เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะครับเพื่อให้เส้นที่ยึด หายนะครับนี่เป็นถังสมุนไพรเป็นวิธีรักษาแบบโบราณบ้านเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็น อาหารที่ผมเอามาครับเป็นกล้วยหลายโลครับแล้วก็นะครับกินอย่างอร่อยอร่อยครับปังขวัญแก้ว ห้าสิบกว่าปีครับอายุห้าสิบกว่าปีแล้ว
มารอบ
กันไปกันตุมาจะไปจ้ะ ฮัลโหลพี่
ไอเนี่ย
ยิงมอบในอันมั่ง
มามาซื้อมาม่า
มามาปลากระป๋อง
ทะลุเอ้ทะลุอ่ะ
ไทย เนี่ยไทยเนี่ยเนี่ย
ทะลุจริง
ตูมุกตุไรเลย ครับ
อะไร
ครับ
อืม เนี่ย
กลับมาเจอกันหนึ่งเอา
กดบนปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดนั่นกดกระโดดที่โบะนั่น
ออนออนกันเจอกัน
บางช่วงบางตอนครับที่พังขวัญแก้วได้กินนะครับกล้วย ที่ผูกเชือกนั่นก็ผูกเชือกโยงไว้ครับเพราะว่าไม่อยากให้นอนนอนแล้วลุกยากนะครับ เดี๋ยว
ลากเวสัตว์ดอก
กลางคืนเขาโยงไว้นะครับกลางวันเขาก็ปล่อยนะครับ
มันหุย อ่านแล้วกี่กี่มุนเนื้อ มุนเนื้อจะไหน มาเจียง มามองมุนเนื้อกี่มุนไอ้ไอ้กระจายละกี่ อ่าจะนาย
นี่คือควานแกครับควาน
จีน่าฟิกตะคุย ไอ้รอบกระจายเออกี่
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เออกี่เออกี่บ้ามันนี่ว่าเว้ย
เอฟ ซีท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้ถ้ามีกล้วยมีอะไรก็สามารถเอามาให้แกได้ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เออ คือกี่เนี่ย
อยู่เขตชลบุรีกล้วยสุกนะครับกล้วยสุก แตงกวามันแก้วนะครับกินได้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมก็ได้มา ทำตามเจตนารมณ์นะครับที่อยากจะทำนะครับอย่างได้มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเพื่อนช้างด้วยกันนะครับ ผมก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายครับเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ นะครับก็ดูแลกันไปครับถึงเราไม่มีแล้วก็พยายาม
แต่เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวก็เต่า
ช่วยถึงที่สุดนะครับผมก็หนักหนาสากันอยู่เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็ไม่ไม่มีอะไรเหมือนกันแต่ก็พยายามจะช่วยครับได้มาจากตะกรุดน้องใบบุญบ้างก็มาแบ่งให้เพื่อนแบบนี้แหละครับ
เจเนี่ยมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนทางเว้ย ฮะ มามาเปลี่ยนแต่ลือ ไอ้ อย่าใส่ใจใส่จักนี่
นี่ครับกิน
ใส่ใจ
เยอะครับกินเยอะเลยครับ
ใส่จับเนี่ย ในมาจับเพียบเนี่ย
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ติดตามในขณะนี้ขอบคุณทุกท่านให้การรับชมนะครับ
มันแกกันให้ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับใครที่อยู่ใกล้เคียงครับอยู่ณแถวๆนี้ หรืออยากติดต่อสอบถามติดต่อหาผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพามาก็ได้นะครับ
ไม่นอนเนี่ยฮะไหน
ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็อยากจะช่วยเพื่อนด้วยกันนะครับ
ไม่ปืนช่วงทำกี่เลย
ผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายลงสื่อเท่าไหร่ครับผมอยากจะปิดทองหลังพระนะครับเพราะว่าบางทีการที่ถ่ายลงมากๆก็บางคนก็ว่าไปสารพัดสารเพครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ที่ให้การรับชม สวัสดีครับ นี่ก็เป็นกระปุกน้ำเกลือนะครับที่พี่เขาเอามาใส่นะครับ หมดไปเกือบเขาว่าเกือบร้อยกระปุกเลยครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้ากระปุกครับเนี่ยมีแต่ลังลังลังยาครับ
พลังยา
เนี่ยครับเป็นยา ที่มาช่วยเหลือ ขวัญแก้วนะครับ
เออ
ให้ผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะครับคุณยายขวัญแก้วก็ตามอายุครับแต่ก็พยายามให้แกอยู่นานๆ เราไม่ได้เลี้ยงแกแบบทรมานนะครับเราเลี้ยงแกให้แกอยู่ได้นานๆควานก็นั่งปอกมันแก้วครับให้กินด้วยความรักนะครับที่เลี้ยงช้างนะครับ
หนึ่งรัวไหม
แกรักช้างแกมากเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานครับเพราะว่ามันต้องมานั่งเฝ้านะครับ เอาอาหารให้กินเพราะว่ากินไม่ได้เหมือนช้างทั่วไปนะครับช้างชรา เนี่ยครับ
ជាងអនេះអើជាងណានៅប៉ាឡាក់ទៅ។